สื่อการสอนประเภทของกล้ามเนื้อ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 เรื่องมิว ผจญภัยในดินแดนกล้ามเนื้อ เรียนรู้เรื่องกล้ามเนื้อแบบสนุก เข้าใจง่าย กับเพื่อนใหม่แสนซน
ตอนรู้จักกล้ามเนื้อทั้ง 3 แบบ
แนะนำตัวละคร มิว เด็กหญิงชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ที่ชอบตั้งคำถาม หมอแมว แมวจากโลกอนาคต แมวพูดได้ สวมแว่นตา เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านร่างกาย โมเดลหุ่นจำลอง แสดงกล้ามเนื้อส่วนต่างๆ ในร่างกาย
วันนี้มิวจะพาเพื่อนๆ ไปผจญภัยในโลกมหัศจรรย์ของกล้ามเนื้อไปกันเลย
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มิวจะไปสำรวจร่างกายของเรากับหมอแมวค่ะ ขอหยิบแว่นมองกล้ามเนื้อก่อนนะคะ พร้อมลุยค่ะ คุณหมอแมว
สวัสดีมิว พร้อมจะสำรวจกล้ามเนื้อในร่างกายหรือยังครับ
พร้อมมากค่ะ
เรามาทำความรู้จักกับกล้ามเนื้อทั้ง 3 แบบกันนะครับ กล้ามเนื้อลาย เป็นกล้ามเนื้อที่มีขนาดใหญ่ที่สุด ซึ่งติดกับโครงกระดูกส่วนต่างๆของร่างกายภายใต้ผิวหนัง เมื่อหดตัวและคลายตัวจะทำให้เกิดการเคลื่อนไหว กล้ามเนื้อชนิดนี้จะอยู่บริเวณใบหน้าคอ แขนขา ลำตัว
ตัวอย่างของกล้ามเนื้อลาย
นี่คือกล้ามเนื้อลาย อยู่ที่แขนขา และส่วนต่างๆ ใช้เวลาเราขยับ เช่น เดินวิ่ง หรือยกของ
อ๋อ อย่างเวลาเราวิ่ง เล่นกระโดด ก็ใช้กล้ามเนื้อลายใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยมิว กล้ามเนื้อหัวใจ เป็นกล้ามเนื้อที่ทำงานโดยอัตโนมัติ และมีความแข็งแรงมากที่สุด เพราะต้องทำงานตลอดเวลา โดยไม่มีการหยุดพักตลอดชีวิตของคนเรา
ตัวอย่างของกล้ามเนื้อหัวใจ
นี่คือกล้ามเนื้อหัวใจ เจอได้แค่ที่หัวใจ ทำงานทั้งวันทั้งคืน ไม่เคยหยุดเลยนะ
ว้าว หมายความว่ามันทำงานตลอดเวลาเลยเหรอคะ
ใช่เลย มันเต้นอยู่ตลอดไม่มีวันหยุดเลยนะ
ว้าว น่าทึ่งมากค่ะ
กล้ามเนื้อเรียบ เป็นกล้ามเนื้อที่ทำงานโดยอัตโนมัติ เพื่อทำให้การทำงานของร่างกายเป็นปกติ เช่น กล้ามเนื้อของลำไส้ กล้ามเนื้อหูรูดของทวารหนัก หลอดเลือด กล้ามเนื้อของกระเพาะอาหาร
ตัวอย่างของกล้ามเนื้อเรียบ
นี่คือกล้ามเนื้อเรียบ มันทำงานอัตโนมัติ เช่น การบีบอาหารในท้อง
หมายความว่ามันทำงานโดยที่เราไม่รู้ตัวเหรอคะ
ใช่แล้ว เป็นกล้ามเนื้อที่ทำงานอัตโนมัติ
ว้าว เข้าใจแล้วค่ะ สรุปความเข้าใจเกี่ยวกับกล้ามเนื้อ กล้ามเนื้อมี 3 แบบ คือ กล้ามเนื้อลาย กล้ามเนื้อหัวใจ กล้ามเนื้อเรียบ กล้ามเนื้อลายพบตามแขน ขา เอาไว้ขยับร่างกาย กล้ามเนื้อหัวใจเจอแค่ในหัวใจเท่านั้น และเต้นตลอดเวลา กล้ามเนื้อเรียบอยู่ในกระเพาะอาหาร ลำไส้ และหลอดเลือด คำถามชวนคิด เพื่อนๆจำได้ไหมว่า กล้ามเนื้อหัวใจจะอยู่ตรงบริเวณใดของร่างกาย
กล้ามเนื้อหัวใจ เป็นกล้ามเนื้อเฉพาะที่พบได้เฉพาะในหัวใจเท่านั้น